บึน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 บุ๊บบีบถึงแล้วจ้าถึงหน้ากระท่อมไม้แล้วนะป้าเดี๋ยวเราเนี่ยลงจากรถกันดีกว่านะโอเคฮะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะพามารีวิวแพ็คใหม่นะคะเป็นแพ็ครถครอบครัวเลยมีชื่อว่า Family Winter Trip นะจ๊ะอันนี้เนี่ยจะเป็นแพ็คเติมเงินนะมีของต่างๆให้เราเล่นมากมายเลยค่ะทุกคนแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีเป็นแพ็คใหม่อีกนะนี่เลยเป็นบ้านกระท่อมชั้น2นั่นเองดูสิมีเป็นอ่างออนเซ็นด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูดีกว่านะคะว่าแต่ละแพ็คเนี่ยมีอะไรให้เราเล่นสนุกกันบ้าง
นี่แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยบ๊อบบี้อยากบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชุดโกโก้แบบนี้นะอย่าลืมไปดูไขความลับของโพนี่นะคะผมบอกเลยว่าเป็นชุดสายฟรีด้วย
โอ้ขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะโบบีที่ช่วยบอกเพื่อนๆน่ะเอาล่ะก่อนอื่นเลยค่ะทุกคนพี่โพนี่นะจะมากดรีวิวแพ็คนี้ให้ทุกคนดูกันเลยทาดาก่อนอื่นเลยนะคะพี่โพนี่อยากบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเราสามารถนั่งได้ตั้ง6ที่นั่งด้วยนะดูสิโหด้านหลังก็สามารถนั่งได้นะแล้วก็ความพิเศษของรถคันนี้นะคะทุกคนพี่โพนี่อยากบอกว่าด้านบนเนี่ยมันสามารถเอาสัมภาระนะคะกระเป๋าเดินทางเนี่ยเอามาวางแบบนี้ได้ด้วยนะจ๊ะรถคันอื่นไม่มีนะเรียกได้ว่ารถคันนี้เนี่ยสุดยอดเลยเหมาะกับการเอาไปเดินทางนะคะเอาไปเที่ยวกับครอบครัวมากๆเลยนะเอาล่ะก่อนอื่นเลยนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณหน้าบ้านใช่ไหมเดี๋ยวพี่โพนี่ขอเอารถเก็บก่อนนะพี่โพนี่อยากบอกว่าบริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะจ๊ะเป็นสายฟรีนะเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอารถฟรีออกมาเล่นได้ด้วยนะคะทุกคนอย่างเช่นรถแท็กซี่อะไรแบบนี้นะจ๊ะนี่เลยเอาล่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ากระเป๋าเดินทางแต่ละใบเนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่ด้านในกันบ้างนะชะแวบอุ๊ยดูเหมือนว่าอันนี้นะคะจะเป็นกระบอกน้ำธรรมดานะสำหรับกระเป๋าเดินทางใบนี้เลยแล้วก็นี่เลยมีอะไรอีกเอ่ยชึบอันนี้ดูเหมือนว่าจะเอาไว้ใส่ของนะจ๊ะแล้วก็มีเป็นรองเท้าด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยใส่ให้ดูละกันนะจ๊ะว่าเป็นยังไงชวบโอ้โหดูเหมือนว่าอันนี้คล้ายๆกับว่าเป็นชุดนอนหรือเปล่าแต่ว่านะเป็นแบบเสื้อแบบถักนะคะทุกคนอันนี้ก็สวยงามนะจ๊ะเหมาะกับคุณผู้ชายมากๆเลยแล้วก็ต่อไปเลยเดี๋ยวมาดูกระเป๋าเดินทางใบนี้สิชึบโอ้ my god ทุกคนเห็นเหมือนพี่โพนี่หรือเปล่าโอ้โหกางเกงสีชมพูนะคะสวยงามมากเลยแล้วก็มีเป็นรองเท้าด้วยนะนอกจากนี้นะคะนี่เป็นเสื้อแบบไหมพรมนะคะอันนี้น่ารักมากๆนะจ๊ะแล้วก็มีเป็นกระเป๋าต่างๆนะนี่เดี๋ยวเราเนี่ยเปิดออกมาสิโอ้โหอันนี้สวยมากเลยทุกคนคืออะไรอ่ะดูสิไหนดูสิว้าวมันสามารถทาแก้มได้ด้วยค่ะทุกคนคือแบบน่ารักมากนะเป็นแบบว่ากระเป๋าเครื่องสำอางนั่นเองอันนี้ก็มีแอนิเมชันด้วยนะจ๊ะน่ารักมากเลยเอาล่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวมาดูกันซิว่ามีอะไรเนี่ยซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางใบต่อไปกันบ้างเอ่ยชึบอันนี้อะไรเอ่ยดูเหมือนว่าจะเป็นกระบอกน้ำธรรมดานะคะเป็นสีชมพูเข้าธีมเลยนะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นถุงร้อนนั่นเองนี่วางไปเลยแล้วก็ต่อไปนะคะใบถัดมาเลยไหนดูซิมีอะไรชึบนี่ก็จะมีกระบอกน้ำอีกแล้วนะคะทุกคนแบบน่ารักน่ารักนะแล้วก็นี่เลยเป็นแบบโทรศัพท์มือถือนะคะอันนี้เนี่ยลายน่ารักเหมือนกันนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่เปิดหน้าจอให้ดูซิอ๋อเป็นรูปภูเขาน้ำแข็งภูเขาหิมะอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีเป็นสมุดโน้ตด้วยจ้ะอันนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะจ๊ะแล้วก็ต่อไปเลยนี่ใบนี้นะคะว้าวมีเป็นหูฟังด้วยค่ะทุกคนหูฟัง snow นะแล้วก็มีเป็นเสื้อกันหนาวด้วยอุ้ยเป็นลายแกะนะคะแล้วก็กางเกงเนี่ยเป็นแบบสีอ่อนๆนะสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลอะไรแบบนี้นะจ๊ะชืบเลยแล้วก็ถัดมาเลยมาดูซิใบนี้มีอะไรซ่อนอยู่นะดูเหมือนว่าจะเป็นกระเป๋านักเรียนอะไรแบบนี้ไหมมีกระบอกน้ำอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ในนี้เลยวิดูเหมือนว่าจะมีกล้องถ่ายรูปด้วยค่ะทุกคนดูดิแชร์แชร์แชร์เป็นแบบว่าเป็นลายแกะอะไรแบบนี้นะพอเรากดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบภาพเรียบๆนะคะทุกคนเป็นสีเขียวบ้างสีเหลืองบ้างอะไรแบบนี้นะโอเคถัดไปเลยนะคะอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าจะเป็นเสื้อแบบเดียวกันเลยแต่ว่าคนละสีนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเราเนี่ยเอาตัวละครออกมากันดีกว่านะเอามาใส่เสื้อผ้ากันเลยจ้ะชืบนี่เป็นเสื้อนะคะแล้วก็กางเกงด้วยอุ๊ยแต่ว่านะรองเท้าไม่ค่อยจะเข้าจะเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าสิอุ๊ยมีอะไรอ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นแบบขวดนมน้องเบบีนะคะทุกคนอุ๊ยน่ารักมากเลยนะแบบนี้นะคะดีไซน์นะอันนี้จะเป็นกระเป๋ารูปแกะธรรมดานะคะเพื่อนๆแล้วก็ยังไม่หมดอีกนะอันนี้อะไรเอ่ยดูเหมือนว่าเอาไว้เข็นรถเข็นอะไรแบบนี้ป้าอุ๊ยอันนี้น่ารักนะพี่โพนี่สงสัยจังเลยอ่ะน้องเบบีนะคะสามารถนั่งบนนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยไหนดูซิชึบอุ๊ยนั่งได้ด้วยค่ะทุกคนแล้วคือเราเนี่ยก็สามารถเข็นน้องได้ด้วยนะจ๊ะโอ้น่ารักน่ารักมากเลยนะคะมาไหนดูซิอันนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋าเปล่าๆนะคะนี่
นี่ pohnyz แล้วก็นอกจากนี้นะ ตรงรถเข็นน้องตรงนี้เนี่ยพอเราเปิดออกมานะ ก็จะมีของเล่นด้วยแหละดูสิมีแบบเป็นชุดของน้องเบบีด้วยนะ
โอ้โห oh my god โบบีน่ารักมากเลยนะนี่มีเป็นตุ๊กตาให้น้องเล่นด้วยนะน่ารักสุดๆนะเอาล่ะต่อไปนะจ๊ะทุกคนพี่โพนี่เนี่ยจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูในบ้านกระท่อมไม้2ชั้นกันเลยนะจ๊ะบอกก่อนนะว่าชั้นแรกเนี่ยเป็นแบบสายฟรีนะคะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถเอามาตกแต่งได้แบบฟรีๆเลยนะกดตรงรูป house แบบนี้จ้ะนี่เป็น cozy cabin นะแล้วก็ในนี้เนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นแพ็คแจกฟรีต่างๆเลยตั้งหลายอันเลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นห้องทานข้าวนะห้องครัวนะจ๊ะแบบนี้ห้องนั่งเล่นก็มียังไม่หมดอีกนะนี่จะเป็นในส่วนของห้องนอนนั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำด้วยนะจ๊ะแจกฟรีเลยแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ซื้อแพ็คนี้เป็นบ้านกระท่อมไม้ชั้น2เนี่ยบ้านด้านนอกของเรานะคะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะดูสิด้านบนนะคะมีอ่างออนเซ็นด้วยแปะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าชั้น2เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างจากชั้น1มานะคะตรงนี้จะเป็นทางเข้าใช่ไหมนี่เลยเขาจะมีเป็นบันไดนะคะขึ้นไปสู่ชั้น2ตรงนี้เลยจ้ะชูแวบนะคะนี่มาถึงนะคะก็คือเขาเนี่ยมีการตกแต่งให้เราเรียบร้อยแล้วนะแล้วคือตรงนี้ทุกคนพี่โพนี่ชอบมากมันคือของเล่นค่ะเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะจ๊ะชืบชืบชืบนี่ชูแวบชูแวบชูแวบเดี๋ยวมาดูซิตรงนี้เนี่ยมีอะไรให้เราเล่นกันบ้างนะคะดูเหมือนว่าจะเป็นห้องน้องเบบีหรือเปล่าอะดูสิมีเป็นของเล่นนะคะลานสกีอยู่ด้านตรงนี้ด้วยแล้วก็นี่เลยเป็นตู้เก็บของนะคะส่วนตรงนี้ที่นั่งนะคะแล้วก็มีเป็นแบบว่าเตียงนอนด้วยค่ะทุกคนพี่โพนี่ขอลองนอนดูหน่อยสิ นอนได้นะคะเป็นเตียง2ชั้นเลยมีเป็นของเล่นด้วยนะแล้วก็นอกจากนี้นะคะตรงนี้เนี่ยเป็นโซนแต่งตัวนั่นเองว้าวตรงนี้แบบว่าน่ารักมากเลยค่ะทุกคนเป็นธีมแบบสีออกเขียวๆนะคะแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลด้วยนะเป็นลูกโอ๊คค่ะเหมาะกับกระรอกตัวน้อยเลยนะแล้วก็นอกจากนี้เลยทุกคนอุ๊ยอันนี้น่ารักอะดูดิเป็นแบบว่าดินสอสีนะคะเป็นรูปต้นไม้เลยแล้วก็มีเป็นต้นโอ๊กด้วยนะ มีเป็นสมุดต่างๆนะคะน่ารักมากเลยแล้วก็นี่เลยทุกคนโอ้ my god อันนี้น่ารักสุดๆนะคะสามารถเปิดไฟได้ด้วยนะดูแบบว่าเป็นธีมคริสต์มาสเลยอะดูสิอันนี้นะน่ารักมากๆแล้วก็นี่เลยโอ้โหอันนี้อะไรอะบุ๊บบี้เปล่าเนี่ย
โอ้ my god มันบุ๊บบิ๊บเลยอะดูจิถ้าเกิดบุ๊บบิ๊บเนี่ยเล่นแบบนี้ได้ก็คงดีนะ แล้วก็มีเป็น snowman ด้วยอะเป็นบุ๊บบิ๊บเลยอะ
โอ้โหน่ารักสุดๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็นอกจากนี้นะมาเดี๋ยวพี่โพนี่พามาดูนะจ๊ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยซื้อมาแล้วใช่ไหมมันจะอยู่ในนี้เลย Cozy Cabin นั่นเองแล้วก็จะเป็นชั้น2นะจ๊ะนี่คือแบบว่ามีอ่างออนเซ็นด้วยนะดูสิของเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนแต่ว่าพี่โพนี่เนี่ยยังพาไปดูไม่หมดนะยังมีอีกโซนหนึ่งนะคะนี่มีเป็นของเล่นด้วยนะเอาออกมาเท่าไหร่ก็ได้นะคะนี่เลยแล้วก็ของพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนสีสันได้ด้วยนะคะทุกคนอยากให้มันเป็นสีอะไรเนี่ยเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าซิมีอะไรอีกนะ
เอ๊ะ pohnyz ดูเหมือนว่าบูบี้มาเห็นอะไรในนี้ด้วยอะ
อะไรอย่างนั้นหนอบุ๊บบี
เอ๊ะดูเหมือนว่ามันจะมีเป็น snowman นะเปล่าเนี่ยดูจิ
อุ๊ยอะไรอะดูเหมือนว่าจะมี snowman จริงๆด้วยค่ะทุกคนเป็นแบบว่าตุ๊กตานะน่ารักมากๆเลยนี่เราสามารถเอาของออกมานะคะอุ๊ยอะไรเนี่ยนี่มันตุ๊กตาแสนน่ารักเต็มไปหมดเลยนี่หว่าตอนแรกไม่เห็นนะคะทุกคนมีเป็นแบบว่ากระรอกนะคะหมีมีเป็นกวางด้วยจ้าดูสิโอ้น่ารักนะแล้วก็มีเป็นน้องหมีด้วยนะคะทุกคนโอ้ของเล่นในนี้เต็มไปหมดเลยอะคือแบบยังไม่เห็นมันอยู่ข้างนอกนะแต่ว่ามันซ่อนอยู่ในนี้นั่นเองจ้ะเพื่อนๆนี่พี่โพนี่เอาออกมาโชว์ให้ทุกคนดูแล้วนะเปิดไฟได้เปล่าเนี่ยอุ้ยอันนี้เปิดไฟได้ด้วยค่ะทุกคนสามารถเอามาประดับตกแต่งนะคะห้องของเราได้ด้วยนั่นเองนะโอเคเอาล่ะบริเวณนี้นะคะเราแบบว่าดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูซิบริเวณตรงนี้มีอะไรให้เราเล่นอีกนะอ๋ออันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าที่นั่งเล่นธรรมดาธรรมดานะคะทุกคนแล้วก็อันนี้จะมีเป็นการินโกโก้รินกาแฟด้วยนะจ๊ะอุ๊ยแต่ว่ายังไม่หมดนะนี่อะไรอะลำโพงนั่นเองนะคะดูแบบว่าทันสมัยมากๆเลยมีเป็นผ้าขนหนูตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้นะคะพี่โพนี่อยากบอกว่าอันนี้เนี่ยภูมิใจนำเสนอมากเลยคือแบบว่ามันคืออะไรเอ่ยทุกคนสังเกตดีๆซิเอสามารถนั่งได้ด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่นั่งให้ดูนะ มีเป็นแอนิเมชันนะคะตอนเรานั่งด้วยอ่ะทุกคนดูสิโอรู้สึกว่าเหมือนจะร้อนเหมือนจะร้อนนะมันคือห้องอะไรเอ่ยทะดำทำทำนี่เลยค่ะทุกคนห้องซาวน่านั่นเองนะจ๊ะสามารถเปิดปิดแบบนี้ได้ด้วยค่ะทุกคนคือแบบสุดยอดมากนะนี่ตรงนี้เขามีเป็นเตาด้วยนะคะทุกคนสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะสุดยอดไปเลยอ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยสิตรงนี้นะคะก็คือห้องอาบน้ำนั่นเองนะนี่ คือแบบว่ามีความดูหรูหรานะคะ แล้วก็ดูอบอุ่นมากๆด้วยนะอ่ะเดี๋ยวขอสระผมไปสักหน่อยสิอ่ะชืบชืบชืบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะปิดน้ำนะคะ สามารถปิดประตูแบบนี้ได้ด้วยนะคะทุกคน ดูแบบว่ามีความหรูหราทันสมัยอยู่นะดูสิ แถมยังมีความอบอุ่นด้วยนะคะทุกคนชแวะอ่ะบูบิ๊บนั่งตรงนี้เลย ส่วนโพนี่นะคะ จะขอกินเป็นแบบมัชเมลโล่โกโก้กันดีกว่านะ มีเป็นแก้วน้ำด้วยนะคะส่วนนี้สามารถจุดเทียนได้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นอ่างออนเซ็นด้วยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะมีเป็นสวิตช์นะคะ เปิดปิดนั่นเองนะจ๊ะอ่ะชืบชืบชืบนี่สามารถนอนได้ด้วยนะคะแล้วคือนอนได้หลายคนเลยค่ะ เดี๋ยวพี่โพนี่ทำให้ดู2คนแล้วใช่ปะไหนดูซิได้กี่คนเนี่ย3คนนะคะ คนที่3ไปแล้ว ต่อไปคนที่4ซิโอ้ คนที่4เลยนะ มีคนที่5ได้หรือเปล่าเนี่ยไหนดูซิชแวบเฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่าคนที่5จะไม่ได้หรือเปล่า คนที่5มุดลงไปข้างล่างแล้วนะจ๊ะอะชแวบดูเหมือนว่าจะไม่ได้นะคะ น่าจะได้ประมาณ4คนนะคะเพื่อนๆดูสิ แล้วก็มีเป็นแบบแอนิเมชันต่างๆด้วยนะ นอนแบบสบายใจเฉิบเลยอะไรแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะเขามีเป็นน้องหมามาด้วยค่ะ ทั้งหมด2แพ็คนะก็คือเป็นฮัสกี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบใหม่เลยนะ มีชื่อว่า Mountain Buddy นั่นเอง มาเดี๋ยวเรานะคะมาลองแต่งน้องหมากันเลยดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่เป็นแบบน้องหมาหน้าย่นนะคะ ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะ เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ ส่วนสีสันเนี่ยพี่โพนี่ดูๆแล้วนะคะ ยังมีแบบว่าเป็นโทนสีเดิมๆอยู่นะ ไม่ได้มีเป็นโทนสีใหม่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นลายของน้องหมานะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดวงตานะคะเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีทรงคิ้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปากเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนช่วยเอาเป็นปากแบบนี้แล้วกันนะ แล้วก็ถัดไปเลยนะคะ น้องหมาฮัสกี้นะ ไหนดูซิอยู่ไหนเอ่ย น้องหมาฮัสกี้ใช่ตัวนี้หรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่ นี่ต้องเป็นตัวนี้สิถึงจะถูกต้องนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะ แล้วก็สีสันนะคะ ก็ยังคงเป็นแบบสีเดิมๆนะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นลายน้องหมานั่นเอง แล้วก็ดวงตานะคะ เอาเป็นสีอะไรดี สีฟ้าก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้ทรงคิ้วนะคะ แล้วก็ปากเอาเป็นแบบนี้ละกันเพื่อเพิ่มความน่ารักนะ เอาล่ะทุกคนจ้า ตอนนี้พี่โพนี่ก็รีวิวเป็นแพ็คใหม่นะคะ เป็นรถครอบครัวแล้วก็เป็นบ้านชั้น2 เป็นบ้านพักบนภูเขาหิมะเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆเนี่ยชอบอะไรบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกพี่โพนี่เลยนะ พี่โพนี่อยากบอกพี่โพนี่เนี่ยชอบเป็นอ่างออนเซ็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ห้องซาวน่าค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังชอบเป็นรถครอบครัวอีกนะ เพราะว่ามันสามารถวางกระเป๋าเนี่ยด้านบนของรถได้ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ยังไม่หมดอีกจ้ะ นี่เลยเป็นของเล่นตรงนี้นะคะ พี่โพนี่ก็ชอบมากๆเหมือนกันนะ เอาล่ะคลิปนี้นะคะยังไงเนี่ยพี่โพนี่กับบูปิ๊บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะผม love love จุ๊บจุ๊บ